ไม่ต้องเก็บซอยดอก
เก็บซอยแม่
ไม่ต้องเก็บซอยก็ได้ อุ้ยย่ามาหรือยังนะ
จ้า
ย่าแตนมาหรือยังนะ นั่งหมดแก ย่าแตนมาหรือยังไม่แตกหรอก เหงาว่ะ
เอาเลี่ยงขึ้นสูงๆเลยนี่
ผู้ใดเฮ็ดแตก
กระสั่นเล่าลงเมื่อละนี่
ผู้ใดเฮ็ดแตก
ยกมือขึ้นอยู่
ไอ้เฮ็ดแตกไอ้เฮ็ดแตก ไอ้เฮ็ดแตกผู้ใดเฮ็ดแตก ผู้ใด ไอ้เฮ็ดแตก
เอาคนมันดีกว่า เอา คน เอาคนเลยได้สองคนเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอาคนเร็ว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 
จ้ะ อะเอ๋
จุ๊บแม่จ๋าจุ๊บแม่จ๋าเลย จุ๊บแม่จ๋า
ไม่ได้ล้างนานหรอกมือนี่ เต็มที่ไปแล้วลูก
จุ๊บแม่จ๋ามาจุ๊บมาทำปากหมูให้แม่จ๋าหน่อย
นั่นแหละ
พี่พลอย
คน
พี่พลอย
เขา
ขี่หลัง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 
เอาคนน้อง ว้าย แม่แบบว่าเล่นที่เผลอแม่ลอยห้องเผลอแล้ว เดียว ทีหลังเลย
ไปไหนไปไหน
น้องเพชร
น้องเพชรมานี่ลูกมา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  no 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 เอา
ประตูหนีบมือเด้อ
เอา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 
ประตูหนีบมือเด้อ
เอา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 
ประตูหนีบมือเด้อ